พูดอะ จุ่มใหญ่ ปนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ งามครับ อืม โอ้คุ้มแล้วครับ <laughs> ได้กอเดียวพี่น้องเอ้ย ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขุสุคนครับ มากับบรรยากาศฮ้อนๆครับผมมื้อนี้พ้อกันอยู่เชียงรายเด้อครับเด้อแบบกลับขึ้นมาบ้านนะครับ ก็เลยว่าสิขึ้นเขาไปสำรวจเบิ่งป่าเห็ดนะครับผม ไปหาหน่อไม้ละหลักๆนี่ครับเอาเสียมานำมื้อนี้ เห็ดน่าจะบ่ค่อยมีครับผม เพราะว่าถ้ามีนี่น่าจะเห็นเขาขายแล้ว ไทบ้านบ่เห็นขายเลยครับก็เลยว่ามาเอาหน่อไร่ครับผมมื้อนี้นะ ลองไปหาเบิ่ง ปีนี้เชียงรายแล้งนะครับผมฝนบ่ค่อยตกเห็ดก็เลยบ่ค่อยออกผมน้ำในอ่างก็ยังแห้งๆอยู่นะครับเนาะ เห็นแต่ฟังแห้งๆอยู่ปกติน้ำสิไหลอยู่นี่ครับหน้าฝนนี่น้ำไหลอยู่นี่แหละ ปีนี้บ่มีน้ำไหลเลย แห้งแล้งคักเอ้าลองขึ้นเขาไปเบิ่งครับผมว่าสิมีเห็ดมีหน่อไม้บ่ แวะมาเบิ่งหมองเห็ดไข่โชคดีแล้วครับผมได้ปนแล้วนี่เห็นไหมครับ หลายดอกอยู่เด้ ห้าหกดอกนะครับผม ขออนุญาต ใส่มีดใหญ่นะครับมีดน้อยกับกระตานี่บ่ได้เอามาครับผม มาสิมาเอาหน่อไม้เห็นเด้ นี่เห็ดไข่นะครับผม ดอกแห้งๆกำลังงาม กระตากับบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยใส่ถุง อีดอกงามๆพี่น้องเอ้ยอุ้ยกิ่งไปแล้ว อีกนะครับ ตัว สี่ดอกครับมอง ปนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ แล้วขาบแล้วแรง งามๆครับ มองนี่โฮมหนึ่งครับผม อาจจะมีคนมานะครับนี่ห้อยพระลาดอยู่นี่ <laughs> นี่ห้อยคนพระลาดนี่ แต่ว่านี่แมนบ่ แมนครับเห็ดไข่แล้วครับนี่ เห็ดตะไคร้ขาวบ่นี่ หอมอยู่ เกิดดอกเดี่ยวครับบ่หลาย เห็ดจีน้อยมันนะครับจีเห็ดไข่ครับ กำลังออกครับโฮมนี่ โอ้ หลายจีอยู่ เก็บเอารถบ่นี่ซ้ำนี่เอารถครับ ไปปน เสียบไม้จีนะครับเนาะ จีนี่ เอาลุ คือสิบ่ได้มาไง นี่ครับผม ตัดขาก่อนครับ อ่ะบ่ได้ตั้งใจมาหาครับผม นี่ คนหนึ่ง อีกหมองหนึ่งนะครับนี่ เห็ดตะไคร้นี่เกิดมองใดเกิดมองหันครับ จำมองมันให้ได้ อืมบ่มีมองนี่ บ่ได้เกิดสู้มองครับเกิดบางมอง หอยเพิ่นเที่ยวจนว่าเจ็บเบิด <laughs> คนอาจที่มาเก็บดุครับผมห่มนี่นะ อู้ดอกหนึ่งครับผมเห็นบ่ อันนี้ก็มองเห็ดไข่ อู้ดอกเถาแล้วพี่น้องแต่ว่าปนได้อยู่ครับ ปนได้ อู้อีกดอกหนึ่งนะครับ ห่มละดอก นี่ อู้ดอกอย่างงามเลยดอกนี้ พูดละ จุ่มไง ผมสุดท้ายครับก่อนที่เขาป้าหน่อไม้ อุ้ยพุ่นเพิ่นนอนเฝ้าเลย <laughs> อันนี้ห้อยเพิ่น ตั้งแคมป์เนาะครับเนาะคือสิบ่เหลือ นี่ตั้งอยู่กับโฮมเห็ดตะไคร้นี่ครับผม อันนี้บ่แม่นนะครับเห็ดแป้ง โอ้บ่เหลือแท้ๆเบิด อุ้ยเบิ่งปลานอไร่บ้านผม เป็นดอกแห้งตายเบิดพี่น้องครับผม พุ่นเดี๋ยวขึ้นไปพุ่น นี่แต่สีน้ำตาล อู้ผมเห็นสองนอครับ เนี่ย สองเหี่ยวๆ ใช่ละ อีกนอหนึ่ง โอ้ชิปหน่อไม้ไล่นี่ บทพี่น้องบ่ได้เบิ่งแล้วปีนี้ นะลองเก็บเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิพอได้แกงบ่ หน่อไม้ตายเบิดพี่น้องเอ้ยเป็นดอกตายเบิดแล้ว นี่ เห็นไหมครับ นี่ก็คือดอกมันนะครับเนี่ย เป็นก้านไปนี่ นี่ก็คือ ต้องรอปุละอีกหลายปีอยู่อันนี้ก็คือ เมล็ดที่ร่วงลงแล้วมันเกิดครับผมเต็มไปเบิดเลยพี่น้องครับ นี่มีแต่ไผ่ อ่านอไร่นะครับเนี่ย เกิดจากเมล็ดนะครับอันนี้ ก็แม่มันตายเบิด สองนอ ยางมาตั้งไกล อุ้ยมองนี่ก็ตายเบิดพี่น้องเอ้ย พร้อมใจกันตายเบิดหน่อไม้ไร่ ตายเบิดซุหม่อง นี่หน่อไร่พอแล้วพี่น้องเอ้ยสองหน่อครับผม หน่อไร่สิเป็นแบบนี้ครับผมมีหูกระต่ายนะครับ หูกระต่ายแบบนี้นี่ เข้าป่ามาตั้งลึกครับ เอาบอง จะไปพอแล้ว นอนน้อยๆครับ ส่วนมากก็จะเกิดกับก่อน้อยๆที่มันเกิดใหม่ๆนะครับ ยังไม่ทันได้ตายยังหนุ่มอยู่ แต่ว่าก็ห้อยเพื่อนเอาคือกัน นี่ห้อยเพื่อนเอานะครับ เหลืออยู่ทางล่างนี่นอหนึ่ง นี่ นี่นอทำนี่แม่ แกงแซ่บๆ นอสั่นๆน้อยๆเป็นแมงอีกต่างหากโอ้เป็นแมงครับผม บ่ได้ เป็นหูแหละ อีกครับนอหนึ่ง เอาสนิท พอสองนอพี่น้องเฮ้ยนอบางไงพุ่นอ่ะ อุ้ยได้แกงแล้วป่ะนี่ อุ้ยข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างอีกสองนอ นอนี่ก่อน นอใหญ่ครับ นี่ครับผม นองาม นี่นอหนึ่ง สองนอ อืมก่อนนี้มีหลายอยู่ครับผมมีอีกนะครับ อืมเป็นแมงบ่นี่ เป็นแมงแล้วครับผม บ่ได้นะครับเนาะนอนี่ ดีบ่นี่ อืมดีอยู่ครับผม ได้สองนอ นี่ต้องปาดออกอีกครับแกอยู่ นอนึงนะครับ อืม กำลังอ่อนๆครับ โอ้คุ้มแล้วครับ <laughs> ได้กอเดียวพี่น้องเอ้ย กำลังได้ดอกไม้กอเดียวนี่ งามๆนะครับเนาะ หน่อสูงๆนี่เอาได้นะครับผม แกงได้ เพิดมองนี่ เกือบสิบหนอ ส่วนมากมันแห้งๆแบบนี้ครับผม หาแบบนี้ครับมองใดมีใบก็เข้าไปเบิ้งนะครับ โอ้มีอยู่พี่น้องครับผม นี่เด็กหนอมัน นี่ข้างล่างเนี่ย โอ้ยหนอเหี่ยวตัวนี้ เอ้ย นี่ได้อยู่ครับผมสองหนอนี่ อืม บาทเดียวหักสองหนอเลย เนี่ย หนอน้อยๆครับ นี่เด็กหนอหนึ่ง เอาโลดนะครับ หนอน้อยครับ กำลังขึ้นหนอน้อยๆครับก่อน นี่ขาวๆ ฝนตกลิ้นแล้วครับผม เอ้าก็คือสิพอสำนีครับผมไปต่อน่าจะ บ่ค่อยมีแหละครับหน่อไม้ก็พอได้อยู่พอได้กินแล้วผมก็สิฟ้าวลงเขาแล้วครับผม ได้เห็ดตะไคร้กับหน่อไร่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ นะได้ซ้ำนี้แล้วครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ <laughs> นี่ย่างไก่เติบพี่น้องครับฝนก็ตกห้ำเนาะครับเนาะ ได้ต้มคาบนึงแล้วก็แกงแกงนี่ก็ได้คาบนึงอยู่ครับผม นอนออ่อนๆสั่นๆนี่เอาไปต้มกินแซ่บนะครับ นออันนี้เอาไป เอาไปซุปเอาไปแกงนี่ฮะ โอเคอยู่ครับผมอ่ะพอได้อยู่พอได้กินครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนครับเนี่ย เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอซ้ำนี้ครับ <laughs> บ่หมานปานใดพี่น้องครับผมได้เห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะ ได้สิบกว่าดอกทางขึ้นนะครับผมแล้วก็เข้าไปเอานอไร่นอไร่ก็ตายเบิดพี่น้องครับผมมันเป็นดอกเบิดอายุไขของมันนะครับผม ก็ได้บ่หลายพอได้ต้มพอได้แกงครับผม ก็ถือว่าบ่เสียเที่ยวนะครับ เนี่ย พอได้อยากพอได้กินอยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวสิลงเขากลับบ้านแล้วครับผมเหลืออีกไกลเติบนะครับก็ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดการตามครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ่รู้ว่าสิพาไป เก็บเห็ดทางใดนะครับจังใดก็รอลุ้นรอติดตามครับผม